สวัสดีค่ะแม่บ้านไทยในต่างแดน UK นะคะ มาบอกมาทักทายกันค่ะตอนบ่ายมื้อนี้ว่าง เพราะว่าบ่ได้เฮ็ดงาน อ่าบ่ได้เฮ็ดงานมื้อนี้มื้ออื่นเออมื้ออื่นเฮ็ดยามมื้อเช้าอยู่ อ่ามาคุยเรื่องการสมัครงานนะคะเนาะ อ่าแต่ก่อนอื่นขอแจ้งก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ เพราะว่ามี มีหมู่เพื่อนๆทางเฟซทางหยังเนี่ยเป็นหมู่กันทางคนไทยอันเมืองไทยเพิ่นส่งมาเพิ่นว่าอยากมาเฮ็ดงานอยู่เมืองนอกเฮ็ดจั่งใดจั่งซั้นจั่งซี้ อันนี้แม่บ้าน อ่า บอกไว้ก่อนนะในกรณีของแม่บ้านที่แม่บ้านสามีคนอังกฤษ ได้วีซ่าได้พาสปอร์ตก็เลยมีสิทธิ์เฮ็ดงานอยู่นี่ แต่ว่าคันสิว่ามาจากเมืองไทย อยากมาเฮ็ดงานอยู่นี่ อันนี้แม่บ้านคือสิได้แนะนำอย่างเดียวคือว่าให้ไปหม้องที่ว่า กรมจัด กรมจัดหางานต่างประเทศนะแม่บ้านคือแนะนำได้ส่ำนี้นะคะ อย่างอื่นแม่บ้านคือสิบ่รู้จักดอกคันไปกรมแรงงานจัดหางานต่างประเทศยืนยันได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าบ่ถูกหลอก แต่ว่าคันสิว่ามา อันติดต่อมาจั่งซั้นซี้แม่บ้านบ่รู้จักค่ะว่าจักสิให้มาเฮ็ดจั่งใดเพราะว่าแม่บ้านก็บ่ได้มีกิจการ สิว่าจั่งใดล่ะกิจการคือคล้ายๆว่ากิจการส่วนตัวคนสิสามารถ สวัสดีค่ะ <laughs> เว้าเรื่องการสมัครงานนะคะ ที่เว้าเกริ่นๆไปนะ แม่บ้านคือสิบ่สามารถที่ พาไผมาเฮ็ดงานได้นอกจากอันนี้ที่แม่บ้านเว้าเรื่องสมัครงานนี่คือเว้าเป็นแชร์ประสบการณ์ให้ฟังซื่อๆเนาะค่ะเนาะว่าการสมัครงานจั่งใดเฮ็ดจั่งใดระบบอยู่นี่ระบบการสมัครงานมันเป็นจั่งใด จั่งซี้นะเว้าสู่ฟังซื่อๆแต่คือสิบ่สามารถหางานให้ผู้ใดได้จั่งซี้นะคะ พอดี แม่บ้านเคยเว้าสู่ฟังเนาะเรื่อง ที่ว่าแม่บ้านจบเอ่อได้ใบประกาศที่ว่า Child Care Level ทูมานะคะ ก็คือคล้ายๆว่าเฮ็ดงานอยู่เนอร์เซอรี่บ้านเรานี่ล่ะเป็นผู้ช่วยอยู่เนอร์เซอรี่มันก็สิมีหลายระดับขึ้น ตอนนี้แม่บ้านมีสิทธิ์ก็คือเอ่อ qualify คือมีสิทธิ์ที่ไปสามารถเฮ็ดได้แล้ว เพราะว่าตอนนั้นแค่จบแค่ level หนึ่งมันบ่ถึง บ่ถึงวุฒิเขาเขาอยากได้สอง สามขึ้นไปจั่งซี้นะบัดนี้แม่บ้านได้แล้ว เว้าเรื่องสมัครงานก่อนพอดี มันมีอยากเฮ็ดอยู่โรงเรียนค่ะ ที่ว่าแม่บ้านเคยเว้าสู่ฟังเนาะว่าอยากเฮ็ดงานอยู่โรงเรียนเพราะว่าแม่นหยังที่มันเป็น time term ลูกปิดก็ได้ปิดเทอมนำลูกเปิดก็ได้เปิดเทอมนำแม่บ้านก็หาเบิ่งอยู่ในเว็บไซต์หลายเว็บไซต์อยู่นี่อยู่พีมัดเมืองที่แม่บ้านอยู่เนาะว่า เอ่อ ส่วนมากมันสิเป็นเนอร์เซอรี่เปิดเบิดปี บัดนี้บ่อยาก บ่อยากเฮ็ดจั่งซั้นเพราะว่ายามนั้นเราก็ต้องไปเฮ็ดงานยามที่โรงเรียนปิดเทอมคือเก่าจั่งซี้นะ บัดนี้แม่บ้านเลยผ่าน มันมันกลับหัวบ่คันเบิ่งอยู่ทางเอ่อทางไลฟ์ หรือมันสิบ่บ่กลับแม่นบ่ มันเป็นชื่อว่า Jack and Jill Child Care ว่าซั่นมันมันมีหลายแม่บ้านเข้าไปเบิ่งในเว็บไซต์นี่อันนี้เว้าอยู่อันอันที่คุยอยู่นี่คุยอยู่ใน iPad มันเลยเข้าไปเบิ่งบ่ได้นะคะ เข้าไปเบิ่งอยู่ในอินเทอร์เน็ตมันมีหลายหม้องอยู่ในพีมาร์ทนี่มันสิมีอยู่มีอยู่หกหกที่อยู่พีมาร์ทบาดนี้อยู่ใกล้บ้านสุดนี่แม่บ้านขับไกลซุมื้ออยู่หม้องครานฮิลว่าซั่น Jack and Jill Child Care บาดนี้แม่บ้านเลยอ่าน ไปสมัครหลายหม้องแล้วค่ะ <laughs> มันบ่เขาบ่ตอบกลับมาว่าซั่นเถาะ สมัครไปเรื่อยค่ะคันสมัครแล้วเขาบ่ตอบกลับมาก็บ่ได้แปลว่าเราบ่ได้ successful อิหยังนะคะ แค่ว่ามันอาจสิบ่ฮอดเขาซื่อแบบคุณสมบัติอาจสิบ่ฮอดจั่งซี้นะอันนี้เว้าให้กำลังใจเจ้าของนะคะ อันนี้เว้าเว้าเอ่อให้กำลังใจคนที่มาอยู่ใหม่ๆอยากสมัครงานจั่งซั้นจั่งซี้นะคะ อย่าไปกไปท้อไปถอยแม่บ้านสมัครมาหลายหม้องแล้วบาดนี้เขาเขียนคำว่า Open Time Term ว่าซั่น โอ้ก็แปลว่า เขาเปิดปิดยามโรงเรียนปิดเขาก็ปิดยามโรงเรียนเปิดเขาก็เปิด ก็เลยเข้าล็อก เขาเปิดจันทร์ถึงศุกร์เก้าโมงเช้าถึงบ่ายสาม หกชั่วโมงต่อมื้อ ส่วนหกชั่วโมงต่อมื้อแต่แม่บ้านคิดว่ามันอาจสิบ่เพราะว่าตามที่แม่บ้านไปเฮ็ดเป็น volunteer คือเป็นอาสาสมัครอยู่เนอร์เซอรี่อยู่โรงเรียนน่ะ ครูลางคนเขาเฮ็ดงานแค่สามชั่วโมงสี่ชั่วโมงต่อมื้อ เขาบ่ได้เฮ็ดลางคนก็เฮ็ดหกชั่วโมงอยู่ค่ะลางคนก็เฮ็ดหกชั่วโมงลางคนแต่ว่าก็บ่ได้เฮ็ดตั้งแต่ห้ามื้อนะคะ อาจสิเฮ็ดอยู่สามมื้อจั่งซี้นะก็บ่รู้ว่า เป็นจั่งใดที่ว่าที่แม่บ้านเห็นนะบาดนี้ก็เลยไปดาวน์โหลด ใบสมัครมาแล้ว อันนี้คือเขียนไว้ก่อนแต่ว่าทันได้ใช้สิเขียนแล้วก็ร่างร่างไว้ อ่าในใบสมัครงาน ให้บอกตามตรงซะพ่อบ้านบ่เคยเลยพ่อบ้านบ่เคยกรอกใบสมัครให้แม่บ้านแม่บ้านสิกรอกเองเบิดกรอกอะกรอกแล้วก็บ่แม่นว่าส่งโลดดอกเอาไปให้พ่อบ้านตรวจก่อนสะกดถูกบ่ <laughs> อันนี้ถูกบ่นะให้เพิ่นช่วยเว้าง่ายว่าให้เจ้าของภาษาเขาช่วยเราเราก็บ่ได้ว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ในการนี้แม่บ้านเขียนเองเบิด ในการกรอกใบสมัครงานคันเราเขียนเองเรารู้เราเขียนหยังลงไป ตอบคำถามเราก็ตอบถูกสิบ่เป็นประมาณว่าเราบ่ได้อ่าเว้าสู่ฟังซื่อนะคะสำหรับแบบว่าลางเทื่อลางหมู่ลางคนเพิ่นก็ให้พ่อบ้านเขียนให้จั่งซี้นำสมัครงาน แต่ว่าอยากแนะนำว่าอยากให้เขียนเอง เพราะว่ามันหยังที่เราสิได้อ่านไปพร้อมว่าเรากรอกหยังลงไป ยามเขาถามเรามาเราสิได้ตอบถูกเราสิได้บ่ได้ว่าเป็นคือจั่งวื้อจั่งซี้เธอเขียนเองอยู่บ่เขาสิได้ว่าจั่งซี้นะบาดนี้มันก็สิมีแบบอย่างคร่าวๆนี่ล่ะค่ะ มันก็มีชื่อที่อยู่ว่าเขียนอยู่ไสจั่งซี้อันนี้เขาบ่ได้ถามวันเดือนปีเกิดเลยหม้องที่ว่าใบสมัครงานอยู่นี่ที่ปริ้นออกมามาเบิ่งเขาสิถามแค่ว่าไอ้ Edu- education กับ training ว่าซั่น เขาก็สิเขียนว่ามีใบประกาศหยังแหน่ล่ะที่เราเรียนมานี่แม่บ้านเดี๋ยวสิไปหาอยู่ข้างบนบ้านมาลงลงมาเขียนสิเขียนไว้อันนี้เว้าเป็นประสบการณ์แนวทางในการนี้นะคะ แล้วเขาก็สิมีให้ว่า เขียน support เจ้าของแหมใช่ล่ะ มันมันหลายหม้องแต่อันนี้มันอันที่สี่อันที่สามอยู่ไสสามเขามีการนี้พร้อมนะ information to support your application เขาให้เราเขียน support เจ้าของคล้ายๆว่า คิดว่าจั่งใดแบบคล้ายๆว่าเจ้าของมีคุณสมบัติจั่งใดคือคือสิได้อยากเฮ็ดงานนี้เอ่อ describe your personality คล้ายๆอืมฉันโอ้ friendly เราเขียนไปแล้วเรามีประสบการณ์จั่งซั้นประสบการณ์จั่งซี้ friendly ฉันไปฝึกงานหม้องหั้นหม้องนี้เขียนไป <laughs> เขียนแล้วแม่บ้านก็สิพ่อบ้านเบิ่งให้แนวทางในการเขียนที่แม่บ้านเอามาแต่ไสแม่บ้านเบิ่งอยู่ใน Google พิมพ์เข้าไปการเขียนสมัครงาน childcare หรือเราพิมพ์แล้วแล้วเราก็เว้า หรือเราเว้าเอาภาษาอังกฤษนี่ล่ะ แล้วมันสิขึ้นแล้วเราก็มาอ่านเบิ่งเป็นแนวทางพู้นแล้วเราก็เขียนบ่ได้ I con I feel confident that I am a perfect contender based on my understanding of your child care work position บ่เด้อเพิ่นว่า <laughs> เขียน มันก็เขียนเนาะเราอธิบายเจ้าของเราก็บอกว่าฉันมั่นใจมากว่าฉันนี่คุณสมบัติดีพร้อมสำหรับตำแหน่งนี้บ่ได้เขียนไปจักสิส่ำใดดอก สวัสดีค่ะ ดารารัศมีนะคะ อันนี้มาเว้าเรื่องการสมัครงานสู่ฟังเด้อค่ะเอ่อสู่ฟังซื่อค่ะ เป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆที่อยู่นี่นะคะ หรืออยู่เมืองไทยก็สร้างดอกในการสมัครงานบาดนี้เขาก็สิมี มันมีอันที่ว่า แล้วก็ employ employment history เคยเฮ็ดงานอยู่ไสแหน่ เขาก็สิมีให้เราเขียน แม่บ้านก็เริ่มเอาตั้งแต่มาอยู่นี่พู้นล่ะ เพราะว่ามันก็คันมันมีหลายช่องนะ แต่ส่วนมากเขาสิเอา ส่วนมากเขาสิให้เขียนที่ว่า recent ที่ปัจจุบันนี้ขึ้นก่อนแล้วค่อยลงมา แล้วเขาก็สิมีการบอกว่าเป็นหยังช่วงที่มี gap ที่บ่ได้เฮ็ดงานนี่คือเป็นหยังจั่งซี้นะก็ให้อธิบาย แล้วก็ criminal อันที่ว่าให้มีการเช็กว่าเป็นอิหยังเป็นพวก มีมีอาญามีคดีบ่ส่วนมากก็สิมีจั่งซี้ตลอดนะคะ แล้วก็อันสุดท้ายอัน เขาให้เขียน support เจ้าของพร้อมว่า เป็นหยังมีการพร้อมนะว่าให้เขียนประมาณบ่บ่ต่ำกว่าร้อยยี่สิบคำว่าเป็นหยังคุณถึงคิดว่าคุณเหมาะสมกับตำแหน่งนี้ คือจั่งว่าคันมี experience นี่ คือ experience จั่งใดแหน่เธอคิดว่าเธอสิสามารถมาทำงานอยู่นี่จั่งซี้นะ ฝรั่งเขาสิเป็นจั่งซี้นะ แล้วก็ ที่สำคัญเขาบ่ได้จำกัดอายุว่าต้องอายุน้อยอายุจั่งซี้จั่งซี้นะบ่เกี่ยวอยู่นี่นี่อายุหลายอยากเฮ็ดงานหยังก็ได้อยู่นี่ได้เบิดคันบ่เกี่ยว <laughs> ลางเทื่อไปแต่ว่าก็บ่ถึงถึง Navy ถึงบ่เป็นถึงทหารอิหยังดอกค่ะเพราะมันขึ้นอยู่กับอันนี้ และที่สำคัญ เราเขียนจดหมายสมัครงานพร้อม อันนี้แม่บ้านร่างก่อนนะคะร่างร่างจดหมายร่างเองนี่ล่ะ ร่างจดหมายแม่บ้านก็เบิ่งอยู่ใน Google นี่ล่ะวิอ่า สิใช้คำเว้าจั่งใดให้เขาสนใจเราสนใจในการที่ว่าเอิ้นเราไปสัมภาษณ์ มันก็ทันได้สำสำเร็จอยู่ <laughs> อันนี้เว้าเป็นแนวทางนะคะในการสมัครงานว่าเอ่อแม่บ้านสมัครงานจั่งใดอยู่นี่นี่ บ่ได้ผ่านบ่ได้ผ่านผู้ใดดอกค่ะเฮ็ดเองแต่ว่า ลางเทื่อเขียนแล้วจั่งซี้แม่บ้านก็สิเขียนใหม่อีกแล้วก็สิให้พ่อบ้านอ่านเบิ่ง อันสำหรับกรอกในหั้นนี่หรือคำใดคำศัพท์เราอ่านแล้วเรา ตีโจทย์บ่แตกมันแปลว่าจั่งใดนี่ก็ไปให้พ่อบ้านอธิบายว่ามันแปลว่าจั่งใดนี่อัดอัดแปลให้ฟังแหน่จั่งซี้นะ ก็ มันก็ คันได้นี่ก็ดีนะคะแม่บ้านอยากได้อยากอยากได้งานอันนี้ที่ว่าเป็น childcare มันมันบ่แม่นหยังดอกค่ะมันก็คล้ายๆความท้าทายเราเนาะ ความท้าทายในการเฮ็ดงานอยู่นี่คันคนเรามีอีโก้มี ความกระตือรือร้น ยังคิดเสียดายอยู่ <laughs> แต่ว่ามันก็คือว่ามันต้องใช้เวลาในการ ความมั่นใจนำเจ้าของนำคือว่านั่นล่ะในตอนนั้นก็ ก็เสียเวลาก็เสียเวลาดูแล ก็ท้องท้องแล้วก็ดูแลลูกเสียเวลาเลี้ยงลูกอยู่ห้าปีหกปี หมายถึงว่ามันท้องแล้วมันต่อกันนะ <laughs> มันก็เลย เสียเวลาที่ว่าอันนี้แต่ว่าตอนช่วงท้องก็ได้ไปเรียน Labor One อิหยัง อยู่ที่ว่า childcare ก็มีโอกาสได้ไปเรียนอยู่บัดนี้แต่ว่ามันก็เสียเวลาในการ เพราะว่าเราเลี้ยงเราต้องเลี้ยงลูกจนใหญ่ก่อนได้เข้าโรงเรียนเราค่อยได้กลับไปเฮ็ดงานเพราะว่าบ่มีไผเลี้ยงลูกช่วยอยู่นี่นะคะเพราะว่ามันแพงคือว่านั่นล่ะก็เลยนี่ ก็อยากให้เว้าเป็นกำลังใจนะคะในการสมัครงานอยู่นี่อัน อ่าส่วนมากเดี๋ยวนี้เขาเขาเขาสมัครงานผ่านทางอินเทอร์เน็ตกันเบิดแล้วจั่งซี้นะหรือลางเทื่อ อยู่นี่มันสิเป็นคล้ายๆระบบเพื่อนรู้จักกันจั่งซี้พร้อมแต่ว่าคันคันผู้ใดรู้จักหมู่อยู่หม้องบริษัทนั้นบริษัทนี้อยากเฮ็ดงาน ก็ให้เขาติดต่อให้จั่งซี้แฮ่งสิได้ง่ายแต่ว่าแม่บ้านที่ไปสมัครอยู่นี่แม่บ้านบ่รู้จักไผ เอ่อถามว่างานเก่ายังเฮ็ดบ่ก็ยังเฮ็ดอยู่ค่ะยังเฮ็ดไปเรื่อยๆแต่ว่ามันเป็นเป็นงานที่ว่าบ่ได้มีสัญญาอิหยังคือว่า บ่เฮ็ดก็บ่เป็นหยังแต่บ่ได้เงินแต่ว่าเราเป็นอยู่ในนามพนักงานเขาอยู่แต่ว่าเราบ่ได้เงินบ่ได้อิหยังจั่งซี้คันเราบ่ได้เฮ็ดงานจั่งซี้นะมันก็เอิ้นเขาเอิ้น bank bank staff หรือเอเจนซีคือว่า เขาหางานป้อนให้เราเราบ่เอาก็ได้บ่เฮ็ดก็ได้แต่ว่าเราบ่ได้เงินจั่งซี้นะเท่านั้นล่ะเขาก็ได้เงินนำเราญ้อนเราไปเฮ็ดนี่ล่ะที่เฮ็ดซุมื้อนี้นะคะบ่ได้มีงานประจำที่ว่าบ่ไปเฮ็ดก็ได้เงินบ่มีค่ะแต่ว่าอันนี้คืองานประจำ ที่แม่บ้านอยากสมัครนี่คือว่า สมัครแล้วได้เฮ็ดงานประจำ แต่แม่บ้านคิดว่าอาจสิบ่ได้เฮ็ดว่าจันทร์ถึงศุกร์ซุมื้อคิดว่านะ อาจสิเป็น rota อาจสิได้เฮ็ดอยู่สองมื้อสามมื้อต่ออาทิตย์คิดว่านะ อันหลังจากที่เราได้เฮ็ดสองมื้อสามมื้อต่ออาทิตย์นี่ อันที่เหลือเราก็ไปรับ job ทางนอกได้ <laughs> คือว่าไปเฮ็ดอันที่ว่าเฮ็ดอันที่เป็นอัน ที่ว่าเป็น childcare เอ่อเป็น carer น่ะก็ไปเฮ็ดได้อีกคือเก่าจั่งซี้นะ อยู่นี่เขาเฮ็ดงานผู้หนึ่งเฮ็ดงานสอง job สาม job ก็มีค่ะ แต่ว่าคำว่าสอง job สาม job นี่บ่ได้เฮ็ดเบิดมื้อเบิดวันนะคะบ่ได้เฮ็ดบ่ได้เฮ็ดว่าตั้งแต่เช้าฮอดแลงได้เงินส่ำเก่าอยู่นี่เขาบ่ได้เฮ็ดงานอันจั่งซี้นะเว้าถึงที่อยู่อังกฤษนะคะ เขาสิเฮ็ดงานกินเป็นชั่วโมงเฮ็ดงานกินชั่วโมงนอกจากพวกเอ่อคือจั่งพวกทหารตำรวจบ่แน่ใจว่าตำรวจ แต่ว่าเว้าถึงแฟนเจ้าของนี่เลาเฮ็ดงานกินเงินเดือน แต่ว่าแม่บ้านนี่เฮ็ดงานกินตามชั่วโมงจั่งซี้นะ มันก็ต่างกัน อ่า เดี๋ยวนี้ก็ โอ๊ย เดี๋ยวนี้ค่าแรงเดือนใดเดือน ค่าแรงเดือน อ่า เมษานี่ค่าแรงสิเพิ่มได้ส่ำกันเบิดค่าแรงขั้นต่ำเจ็ดปอนด์ห้าสิบนี่ล่ะ แต่ว่าบ่รู้ว่าหม้องที่แม่บ้านเฮ็ดงานเอเจนซีมันสิได้เพิ่มบ่แล้วขนาดว่าคำว่าสิได้เงินเพิ่มขึ้นนี่ อันหม้องเอ่อหม้องอื่นน่ะเพิ่มขึ้นเบิดแล้วราคานะราคานี้สิเริ่มเพิ่มขึ้นแล้วเห็นว่าเราสิได้เงินนี่เพิ่มขึ้นเบิดแล้วจั่งซี้นะก็อยากให้มองว่าเอ่ออยู่นี่คันเว้าสู่ฟังว่าเงินได้เท่าใดคันมันเทียบเป็นเงินไทยมันก็หลายบาท แต่ว่าค่าครองชีพอยู่นี่มันก็สูงมันก็แพงเสียทุกอย่างคนมาเก็บขยะก็เสียอ่า council tax เนาะคนเก็บขยะเราเอาขยะขยะจั่งซี้ก็มีคนมาอันนี้เสียตลอด เสียทุกอย่างเบิ่ง ที วีก็เสียนะคะ ที วี license บ่แม่นว่าซื้อโทรทัศน์มาแล้วก็เสียบปลั๊กใส่ได้เบิ่งเบิดคันบ่เสียเงินก็บ่มีสิทธิ์เบิ่งนะคะ แบบว่าเสียภาษี เสียภาษีเบิดอ่าเสียภาษี ที วี license อันอันก็เสียเป็นรายเดือนทุกเสียอันเบิ่งโทรทัศน์ก็ได้เสียเงินนะคะซื้อโทรทัศน์มามาไว้บ้านนี่ก็ต้องเสียเงินเพราะว่าเราสิได้ใช้อันนี้ก็เสียเงินอ่าแล้วก็มาเสียต่างหากว่าผู้ใดอยากเบิ่ง Sky อยากเบิ่งหยังก็อันที่ว่า box สิก็ซื้อมาต่างหากก็เสียต่างหากนะคะรายได้มันรายจ่ายมันหลายอยู่นี่มันหลายเสีย เอ็ม โอ ที รถค่ะมันเสียเสียภาษีทุกอย่างเสียภาษีแพงพร้อมเฮ็ดงานก็เสียภาษีแพงเสียทุกเสียภาษีทุกอย่างอยู่นี่แต่ว่าสวัสดิการถามว่าสวัสดิการดีบ่คันคันอยากให้เว้าสู่ฟังนะคะก็ก็ถือว่าดีแม่บ้านก็มีความรู้สึกว่าสวัสดิการอยู่นี่ดีคือกันคือว่าคนไข้อยู่นี่ความเป็นมนุษย์ส่ำกันเบิดคือว่าคันเข้าโรงบาลก็สิทุกข์สิยะสิส่วนมากคนรวยเขาบ่มาเข้าดอกสิเขาก็สิไป private ของเขานี่ล่ะคนรวยแท้ๆนะจั่งส่ำเราจั่งซี้ก็ไปโรงบาลแล้วมันมันฟรี ฟรี ฟรี การรักษาพยาบาลการผ่าตัดฟรีแต่ว่าต้องเข้าคิวต้องรอ คันบ่ได้เป็นหลายก็แต่ว่ามันมันจั่งหนึ่งคือว่า ญ้อนมันฟรี เราก็เลยต้องเข้าคิวแล้วก็ต้องรอจั่งซี้นะ แล้วก็แต่ว่า แต่ว่า มันจั่งหนึ่งคือว่าแม่บ้านบ่เคยได้ บางคนเขาอาจสิได้ benefit เขาเอิ้น benefit เนาะอันที่ว่า จั่งหลวงช่วยจั่งซี้นะแต่ว่าแม่บ้านบ่เคยได้บ่บ่มีอันคำว่าเอ้าบ่ได้ติดตามของเจ้าของบ่บ่ได้บ่แม่นค่ะมันขึ้นอยู่ในว่า อ่า สมมุติก็ก็แม่นอยู่คันผู้ใดบ่มีบ้านมีหยังตกงานตกหยังหลวงก็ช่วยจั่งซี้นะแต่ว่า จั่ง child benefit นี่ตั้งแต่นี่ก็ child benefit คือที่ว่ามีลูก แล้วหลวงสิให้เงินจนฮอดอายุเท่าใดที่ว่าแต่ละอาทิตย์ลูกคนแรกสิได้หลายจักหน่อยแต่ว่าก็บ่ได้ว่าหลายมากแต่ว่าก็เป็นเงินพอช่วยค่านั่นค่านี่ แต่ว่าเพราะว่า อ่าเงิน เงินแต่ละคนนี่หมายถึงว่าบ่เกิน หกหมื่นต่อปอนด์บ่หกหมื่นหกหมื่นต่อปีเออเว้าผิด สิได้ บาดนี้แต่ว่าแม่บ้านบ่ได้เพราะว่าเงินเดือนพ่อบ้านเกิน ที่แม่บ้านได้มาตอนนั้นพ่อบ้านได้เอาเงินคืนรัฐบาล แม่บ้านเลยบ่ได้อิหยังฟรีจักอย่างจั่งซี้นะจากรัฐบาลบ่ได้ชาแม้แต่ child benefit แม่บ้านก็บ่ได้ บ่ได้เพราะว่า เงินเดือนพ่อบ้านเกิน แต่ว่าสมมุติว่าคันพ่อบ้านเงินเดือนประมาณ เอ่อ สี่หมื่นจั่งซี้นะต่อปีบ่แม่นเงินเดือนเว้าผิดเงินรายได้ต่อปีเนี่ย บาดนี้แม่บ้านก็ได้ประมาณ เอ่อ ได้ประมาณ แม่นบ่หรือนี่แม่บ้านฟังพ่อบ้านเว้าเข้าใจถูกบ่น้อว่าสมมุติว่าเรานี่บ่เกินเรานี่บ่บ่เกิน รวมกันแล้ว ผู้ละสามปอนด์หรือจั่งใดแต่ว่าเงินเดือนพ่อบ้านผู้เดียวน่ะเลาเกินไปแล้วมันก็เลยบ่ได้จั่งซี้นะเลยบ่ได้ benefit อิหยังนำเขาจักอย่าง ไป แต่ว่าอยู่นี่ดีจั่งหนึ่งคือว่า เด็กน้อย เด็กน้อย เอ่อสำเนียงคนอังกฤษฟังยากบ่ บ่นะคะ <laughs> คิดว่านะที่ว่าฟังอยู่นี่นะแม่บ้านฟังง่ายกว่าซุมที่ <laughs> คือซุมคือเจ้าของนี่ว่าซะซุมแบบว่า คนที่บ่แม่นฝรั่งแท้มาเว้าภาษาอังกฤษน่ะคือจั่งพวกที่เป็นแขกมาเว้านี่แม่บ้านสิฟังเข้าใจยากแต่ว่าคันฝรั่งแท้เว้ากับแม่บ้านน่ะแม่บ้านเข้าใจ เอ่อแม่บ้านเข้าใจที่เขาเว้า สำเนียงอังกฤษนี่เป็นสำเนียงที่เคลียร์แต่ว่ามันขึ้นอยู่กับ อยู่ไส อยู่ทางเหนืออยู่ทางสกอตแลนด์แฮ่งฟังยากอีอยู่ทางอิหยังก็แมนเชสเตอร์ก็คือสิมีสำเนียงอีกสำเนียงหนึ่ง สำเนียงทางใต้ก็อีกสำเนียงหนึ่งมันสิคนละสำเนียงแต่ว่าคันฟังว่า เราลึงสำเนียงไสเราก็สิฟังอันนั้นออกลางเทื่อเราก็สิฟังทางที่อยู่ต่างขึ้นไปทางเหนือเราก็สิฟังเขายากจักหน่อย จั่งซี้นะแต่ว่าเอ่อ คันเบิ่งหนังเสียงในฟิล์ม คันพากันเบิ่งหนังคันพากันเบิ่งหนังเสียงในฟิล์มเป็นหนังประเทศอังกฤษสิฟังเบิ่งนะคะสำเนียงภาษาอังกฤษเขาก็สิอีกสำเนียงหนึ่งอ่าพวกอเมริกาก็สิเว้าอีกสำเนียงหนึ่งจั่งซี้นะคนละสำเนียงเว้าคนละสำเนียงแต่ว่าแต่ว่าเอ่อแม่บ้านฟังภาษาแม่บ้านว่าคนคนอังกฤษสิเว้าชัดกว่าจั่งซี้นะแบบว่าอยู่นี่เขาสิเว้าชัดแต่ว่าอืมเว้าฮอดไสแล้ว <laughs> ลืมเว้าไปไกลแล้วอ่าอ่าเทคนิคเทคนิคแม่บ้านซื้อหนังสือมาแล้วเขาก็สิมีอันเทคนิคในการเขียนจดหมายในการเขียนจดหมายสมัครงานจดหมายลาออกจดหมายนั่นจดหมายนี่จั่งซี้นะแล้วก็สมัครงานพร้อมที่สำคัญเขาก็อยากให้เราเขียนว่าเราอยากเขาอยากรู้เราอ่านออกเขียนได้บ่นำนั่นแหละนะคะก็เลยนี่แต่ว่าก็ก็เดี๋ยวมาส่งข่าวนะคะเว้าสู่ฟังซื่อดอกว่าสมัครก็สิบ่แม่นอาทิตย์นี้ดอกค่ะส่งไปสมัครนี่เพราะว่าเอ่อต้องมาเรียบเรียงอีกจักหน่อยก่อนเพราะว่าทันได้ไปหาข้อมูลอันที่ว่าสมัครงานแต่เก่าเพราะต้องไปหาข้อมูลเขียนมาแม่บ้านเก็บไว้อยู่ก็เขาสิมีการถามพร้อมว่าคันได้คันได้งานนี่สิจอยได้สิจอยสิสามารถเริ่มได้ยามใดจั่งซี้นะลางคนก็ยามเราไปสมัครเราก็ว่าเราอาจสิมี holiday อยู่ไป holiday กลับมาค่อยสิเริ่มได้จั่งซี้นะคันเขาอยากได้เราอีหลีเราก็ได้ล่ะค่ะบ่บ่ได้ยากจักเม็ดดอกอยู่นี่การสมัครงานอันนี้คันได้นี่สิปลื้มมากเลยปลื้ม <laughs> ปลื้มเพราะว่าแต่กี้ตั้งแต่อยู่เมืองไทยสมัยแต่กี้นั่นอยากเป็นครู <laughs> อยากเป็นครูคือแม่ใหญ่มาเพิ่นความคิดเปลี่ยนไปอยากเป็นนั่นอยากเป็นนี่แต่ว่าก็ยังอยากเป็นครูอยู่อยากเป็นครูแต่ก็บ่แน่ใจนะคะเพราะว่าคือแบบเพราะว่าเราเฮ็ดงานกับผู้เฒ่ากับผู้ใหญ่แล้วก็เฮ็ดงานกับเด็กน้อยแต่ว่ามีความรู้สึกต่างกันเฮ็ดงานกับเด็กน้อยมันสิเป็นว่ามีชีวิตชีวามีแบบเขาเลี้ยงสาเขาน่ารักจั่งซี้นะบัดนี้แต่ว่าเฮ็ดกับผู้เฒ่าที่เราไปดูแลเพิ่นนี่เรามีความรู้สึกว่ามันน่าสงสารเป็นตาลิโตนแล้วก็คันเรามองเพราะว่าที่แม่บ้านไปเฮ็ดนี่เขาเพิ่นสิพากันเป็น dementia คือเป็นเว้าง่ายว่ามีโอกาสมีอาการทางประสาทนี่ล่ะก็บ้านเราก็เป็นเริ่มเป็นหลายแล้วเห็นอยู่ใน Facebook มีหยังก็เป็นประมาณว่าในความในสมองนี่เป็นในสมองเอ่อลางเทื่อก็แบบว่าบ่รู้ว่าคันอยากเข้าห้องน้ำเข้าจั่งใดเข้าแล้วเฮ็ดจั่งใดสิกินข้าวก็ป้อนเจ้าของบ่เป็นกินบ่ได้จักสิเฮ็ดจั่งใดจั่งซี้นะลางเทื่อลางคนก็เว้าบ่ได้ลางคนมันก็อาการทรุดลงลางเทื่อก็ย่างบ่ได้เว้าบ่ได้มันก็มีหลายอาการจั่งซี้นะบัดแต่ว่าเรามองยามเราไปเฮ็ดไปเฮ็ดงานแม่บ้านมองในตาของคนป่วยที่แม่บ้านเฮ็ดจั่งซี้เรามีความรู้สึกว่าทุกทุกคนที่อยู่นั่งอยู่หม้องนี้ต่อหน้าเรานี่เรามีความรู้สึกว่าเพิ่นผ่านชีวิตมาหลายเพิ่นผ่านมีชีวิตที่แบบว่า เพิ่นน่าสิจำได้ในความทรงจำดีดีที่ผ่านมา แบบมีความรู้สึกลิโตนเว้าง่ายซะแบบว่าเฒ่าจั่งซี้แล้วเราน่าสิ enjoy enjoy บัดเฒ่า คล้ายคล้ายว่าควรสิได้เล่นกับหลาน เบิ่งลูกเบิ่งหลาน ไปอยากไปเที่ยวไสกับ แต่มันก็ตาหลิโตนยามว่าลางเทื่อสามีภรรยาผู้หนึ่งอาจสิเป็น แล้วบัดนี้แฟนต้องมาเยี่ยม แล้วก็มันตาหลิโตน เพราะว่าเราก็อยากมีความทรงจำดีดี คือคิด คิดใส่พ่อใส่แม่เรายามเราคันพ่อกับแม่เราเป็นจั่งซี้ พ่อแม่จำเราบ่ได้จั่งซี้แหม จักเพิ่นเว้าอิหยังแล้วเพิ่นเว้าของเพิ่นไปเพิ่นจำเราบ่ได้ เราก็มีความรู้สึกเสียใจเนาะ แบบว่า มันบ่แม่น ก็แม่นพ่อกับแม่เราอยู่ แต่ว่าบ่แม่นคนที่เรารู้จักมาก่อนจั่งซี้นะ ที่ ที่ ที่นี่ อันนี้เว้าเรื่องงานนะคะ เว้าเรื่องใน ในอันนี้แล้วก็ แต่ว่าอยู่นี่เขามี เขาให้ความสำคัญล่ะค่ะ เขาก็สิมีหน่วยงานมานั่นมานี่ อยากให้เมืองไทยเป็นจั่งซี้คือกัน เพราะว่า อยากให้คนไทยเข้าใจหลายหลายจั่งซี้ แต่กี้แม่บ้านก็บ่เข้าใจ แม่บ้านคิดว่ายายแม่บ้านตั้งแต่ตอนเลาเพิ่นยังยังแม่บ้านคิดว่าเลาเป็นอันนี้ล่ะ เป็น dementia นี่ล่ะ เพราะว่าอาการที่ ที่แม่บ้านเห็นยายเจ้าของตอนนั้นน่ะ เลาก็เป็นคน เลาก็เป็นอาการคือตอนคนที่แม่บ้านไปดูแลหม้องหั้นล่ะ เลาสิเป็นจั่งซั้นเลย แล้วแค่ว่าลางเทื่อเราบ่เข้าใจเพิ่น เราบ่เข้าใจว่าอาการคน อาการเราต้องเฮ็ดจั่งใดจั่งซี้นะ โอ้ เว้าไปไกลแล้วเรื่องงาน แต่ว่าแม่บ้านก็ยังรักงานที่แม่บ้านเฮ็ดอยู่ก็ยังสิบ่ถิ้ม แต่ว่าคันได้งานประจำก็สิดี ได้ ได้งานประจำคือการันตีว่าได้เงินเข้า <laughs> เงินนี่สำคัญมากนะคะ สำคัญมาก <laughs> ใช้ดีก็แม่นเงิน เอ้ย อ๋อ คุยกันฮอดไส อุ้ย สิได้ไปรับลูกค่ะ แล้วไปรับลูกแล้ว ก็อยากฝากเทคนิคนะคะ ในการที่ว่าเฮ็ดจั่งใดเพราะว่าสิเก่งภาษาอังกฤษ อย่า อย่าไปว่าให้เจ้าของจั่งซั้น อย่า อย่าไปว่าเจ้าของขี้ร้ายจั่งซั้นจั่งซี้นะ บ่มีไผเก่งมาแต่ใดดอกค่ะ คันบ่ได้ว่าให้ว่าจั่งซั้น คันบ่แม่นลูกครึ่งอีหลีน่ะ คันเป็นคนไทยเราจั่งแท้แท้มามันก็ยากอยู่ นอกจากคนที่ว่าเขามาแล้วเขาเรียนมาแต่น้อยใหญ่มาเขามาเรียนอยู่นี่ อีจั่งนั้นเขาเก่งแท้ค่ะ จั่งเรานี่เราต้องอาศัยความพยายามเอา แม่บ้านก็พยายามบ่ได้เก่งนะคะ พยายาม พยายามอย่างมากคือกัน พยายามในการเว้าการเขียนการอ่าน ลูกสาวน่ารักขอบคุณค่ะ <laughs> เอาเดี๋ยวจั่งใดขอตัวนะคะ นี่บ่าย บ่ายสามหกนาทีแล้ว เพราะว่าโรงเรียนเลิกบ่ายสามสิบ สิบห้า จักหน่อยก็สิกลับมาก็สิหาข้าวสู่ลูกกิน เพราะว่าก็สิได้พา โซฟีไปเรียนบัลเล่ต์อุ้ยภาษีหลายค่ะภาษีชีวิตนี่แหละ <laughs> ภาษีชีวิตมาก หาก็ต้องใช้เนาะค่ะเนาะ ก็ต้อง enjoy ก็บ่แม่นว่าหาแต่เงินแล้วบ่รู้จักใช้ก็ต้องก็ใช้ไปนำนี่ล่ะค่ะมันก็เลยเบิดเนี่ย <laughs> หาได้ก็ใช้คือว่าต้อง enjoy ชีวิตเจ้าของนำนี่ล่ะ มีอันนี้ก็ต้องรับผิดชอบพ่อแม่ยังเราก็ต้องดูแลตอบแทนเพิ่นนำนี่ล่ะตามตามกำลังที่เราเฮ็ดได้จั่งซี้นะก็ ก็เว้ามาเป็นกำลังใจในการสมัครงานแต่ละคนนะคะว่าเนี่ยเคล็ดลับแม่บ้านหรือการ เคล็ดลับแม่บ้านการแชร์ประสบการณ์ในการสมัครงานว่าเฮ็ดจั่งใดนี่แม่บ้านหาจั่งซี้ล่ะค่ะหางานนี่หาจั่งซี้ล่ะค่ะ <laughs> ในอินเทอร์เน็ตการสมัครก็เฮ็ดจั่งซี้ มันบ่ได้ว่าสมัครแล้วเขาเทิร์นเขาเราบ่ผ่านนี่แปลว่าเราบ่สำเร็จนะคะบ่แม่น เฮ็ดต่อไปก็เฮ็ดต่อไปสมัครไปเรื่อยมันบ่ได้เสียหายดอกค่ะแค่สมัครบ่ได้มันก็บ่ไปสมัครใหม่ไปหั้นล่ะ มันบ่ได้มันบ่ได้เป็นหยังดอกค่ะในการสมัครงานนี่ <laughs> พบกันใหม่นะคะ วันหลังรบกวนเรียนเทคนิคอันนั้นค่ะเดี๋ยวมื้อสิมาเทคนิคของแม่บ้านนี่ล่ะตามสไตล์แม่บ้านในการเรียนภาษาอังกฤษนำนี่ล่ะค่ะดูว่าเรียนจั่งใดเฮ็ดจั่งใดเอาค่อยคุยกันใหม่นะคะแม่บ้านขอตัวไปรับลูกก่อนค่ะสวัสดีค่ะ